คุณรปภคะ เรามาเป็นแฟนกันไหมคะ
เป็นครับ สวยขนาดนี้ใครจะไม่เอาล่ะครับ
ฉันกับแฟนตกลงว่าจะติดแอร์ทุกที่
ฮะ ติดแอร์ในตู้เย็นเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันจะติดทุกที่เลยเพราะว่าฉันกับแฟนเนี่ยเป็นคนขี้ร้อน
โห แค่นี้ก็หนาวจนทำผมแข็งหมดแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย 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 ทำไมตัวคุณเหนียวอย่างนี้ยครับ ได้อาบน้ำมาไหมครับเนี่ย หน้าตาก็สวย หนาว
บิลค่าไฟมาแล้วเหรอที่รัก เท่าไหร่อ่ะ
70,000
อ๋อ ปกติ ฮะ 70,000 บาท
โอ้ยจะตะโกนทำไมเนี่ย แล้วจะเอายังไงอ่ะ ผมจะเอาเงินไหนไปจ่ายอ่ะ เงินเดือนผมแค่5,000เอง
งั้นเอางี้ เราย้ายประเทศกันไปอยู่ประเทศขั้วโลกเหนือ ที่นั่นอ่ะ หนาวตลอดเลย น่าจะเหมาะกับเราสองคน
งั้นดีเลย ถ้าอย่างนั้นเราสองคนเนี่ยทำงานเพิ่มเก็บตังค์ไปกันนะ
ฉันกับแฟนเปิดร้านขายกาแฟ